อ่าสวัสดีครับนี่ผมวุฒิครับวันนี้ก็จะมาทำตัว อ่า อาหารพืชสูตรแห้งนี่ฮะก็จะเป็นตัวสูตรเจ็ดวันใช้ได้เลยโดยการใช้ตัวแร่อะเมทิสต์ตัวนี้นะฮะก็คือเป็นแร่ภูเขาไฟอะเมทิสต์แล้วก็จะเป็นตัวน้ำหมักอะเมทิสต์ก็เป็นสูตรที่ผมหมักเองนะตรงนี้ส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อมีสอนอยู่ใน YouTube แล้วอันนี้ผมจะมาทำตัวช่วงบำรุงลูกทุเรียนเนาะไปมันจะไปอาหารทางลูก เยอะฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งก็จะมีตัวยูเรีย อ่ามีตัวยูเรียมีแร่อะเมทิสต์อ่าแร่ภูเขาไฟอะเมทิสต์มียูเรีย มีสูตรอ่ายี่ห้าเจ็ดเอ่อ สิบห้าห้ายี่สิบแล้วก็จะเป็นสิบสิบห้าเสมอ แล้วก็จะเป็นตัวน้ำหมักอะเมทิสต์นี่ฮะอ่า ปริมาณสัดส่วนที่ใช้ผมก็จะใช้ตัวน้ำหมักนะฮะประมาณสักสี่ร้อยซีซี นี่ฮะก็เทใส่ลงไปเลยนะครับสี่ร้อยซีซี อ่าประมาณนี้ต่อขี้วัวหนึ่งกระสอบนะฮะจะมีขี้วัวอีกตัวหนึ่ง อ่าขี้วัวแห้งหนึ่งกระสอบนี่ฮะ ก็จะใช้ตัว อ่ายูเรียเนี่ยผม อ่าแค่เนี้ยอยู่ประมาณสักสองขีดทั้งหมดเนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยอ่าปุ๋ยตัวสูตรเนี่ยประมาณรวมๆมาแล้วห้าขีด อ่าแล้วก็ตัวแร่ตัวแร่เนี่ยก็ประมาณสักเอ่อ ห้าขีดเหมือนกันนี่ฮะ ผมก็ตรงๆไว้แล้วก็อยู่ประมาณนี้กะๆเอาก็ได้นะอ่า ไอตัวแรกสองกระป๋องที่ผมใช้นะแล้วก็จะเป็นตัว สูตร อ่า สิบห้าห้ายี่สิบเอ สิบห้าห้ายี่สิบนี่ฮะก็ประมาณสัก อ่าตัวเนี้ยมันอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสามขีดนะ แล้วก็ตัวสิบห้า อ่าตัวเนี้ยผมใช้อยู่ประมาณสักขีดครึ่งสองขีดประมาณเนี้ยนะ อ่ารวมๆแล้วประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมจะใส่กระป๋องเลยตรงๆเดี๋ยวใส่กระป๋องคน ก็คือเราก็จะคนให้มันเข้ากันนิดนึงอ่า อ่าคนเสร็จแล้วมันมันเล็กนะอ่าตรงนี้มันจะเล็กไปนิดนึง ก็คนสักพักนะฮะให้มันพอละลายนิดนิดหน่อยไม่ไม่ต้องมากนะก็เพราะถ้าละลายหมดเนี่ยมันก็ใช้เวลาอยู่ก็คนพอประมาณเพราะเดี๋ยวตัวแรกมันก็จับปุ๋ยหมดแล้วนะตัวเนี้ยแล้วก็ตัวอ่าทำงานของจุลินทรีย์พวกนี้ก็จะมาช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่มีอยู่ในปุ๋ยเนี่ยลงไปในมูลวัวขยายจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นตรงนู้นนะอ่า นี่เราก็จะเทใส่ตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเพราะว่าถ้าใส่ตัวแร่อีกกระป๋อง นึงเนี่ยมันจะเต็ม <laughs> อ่ะผมก็จะใส่แร่อีก อ่าก็เนี่ยฮะประมาณอีกกระป๋องนึงมันก็จะได้อยู่ประมาณสัก ห้าขีดพอดี อ่ะ นี่ฮะ เราก็คนเลยครับ คนพอประมาณนี่ฮะ สัดส่วนก็จะมีอีกรอบนึงนะอ่าแร่ที่ผมใช้ตัวแร่ไม่ที่แร่ภูเขาไฟห้าขีดยูเรีย สองขีดอ่า ตัวปุ๋ยสูตรอ่ายี่ห้า สิบห้าห้ายี่สิบเนี่ยประมาณสามขีด แล้วก็ตัวสิบห้าห้ายี่อ่าสิบห้าเสมอเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งขีดถึงขีดครึ่งก็รวมแล้วประมาณสักห้าขีดหกขีดได้ประมาณนี้นะอ่าก็มี เลือกนิดหน่อยได้ไม่ต้องไปซีเรียสเออแล้วตัวอ่าน้ำหมักก็ น้ำหมักอะเมทิสต์ตัวเนี้ยสี่ สี่สิบไอ้สี่ร้อยซีซีอ่า อย่างนี้ก็เราก็จะเข้าประมาณนี้อ่า หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ย เราก็จะเอามาเทใส่อ่า มูลวัวที่เรา นั่นมาเนาะก็จะใส่อยู่เทให้ให้ทั่วปากบอลเลย มูลวัวช่วงนี้มันจะเป็นมูลวัวแห้งหน่อยผมแนะนำให้เอาน้ำอ่ะลดก่อนลดข้ามคืนไว้ก่อนนะแล้วเราใส่ถุงดำอย่างนี้เลยอ่าใส่ถุงดำอย่างนี้ไว้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ มัดถุงไว้เจ็ดวันก็สามารถจะใช้ได้เลยนี่ฮะ เนี่ยผมใส่น้ำไว้คืนนึงแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็เติมน้ำอีกนะคือพอประมาณพอหมาดๆอันนี้เราก็ใส่ตัวสูตรที่เราผสมแล้วเนี่ยเทลงไปเลยฮะ มันก็จะอยู่ข้างบนบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ใช้ไม้แทง เขาก็จะลงไปข้างล่างส่วนหนึ่งแล้วเราก็เอาน้ำราดลงไปอีกทีหนึ่งนี่ฮะ อ่าก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ฮะ ผมก็จะใช้ไม้แทงลงไป นี่ฮะแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าปุ๊บแค่นี้ทำแบบง่ายๆนะไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมาย คือแค่นี้เดี๋ยวเอ่อเราปิดถุงดำเนี่ยการ การหมักของเขาเจ็ดวันเนี่ยเขาก็จะ ทั่วถึงแล้วฮะแอมโมเนียเขาก็จะ แรงมากตรงนี้เราก็จะขยายจุลินทรีย์ได้ไวมากฮะ อ่ะแล้วก็ล้าง อ่าปุ๋ยใส่นิดนึงอ่า นี่ฮะก็เทใส่ไปเลยนะครับ อ่า นี่ฮะ แล้วเราก็เติมน้ำไปอีกสักประมาณเกือบเกือบห้าลิตรอ่ะเนี่ยบัวเนี่ยฮะ ก็เติมน้ำใส่ไปอีกแต่ค่อยๆเติมนะเดี๋ยวถ้าเราเททีเดียวฮะ มันจะ ซึมแล้วก็ลงไปกองอยู่ที่ต้นเอ้ยอยู่ที่ก้นได้ ก็คือไล่ให้เขาค่อยๆซึมลงไปใน มูลวัวเนี่ยฮะ อ่า พอประมาณนี่ฮะ อ่ะแล้วก็ทีน้ำทีอย่างเงี้ย คือทำแบบง่ายๆฮะช่วงนี้เราเน้นไปทางผลผลิตของ อ่าทุเรียนแล้วนี่ฮะเพราะว่าทุเรียนเรา อ่าหางแย้ไหมเริ่มจะขึ้นลูกแล้วตรงนี้นะเราก็ต้องมา มาไปทางตัว K เยอะหน่อยนะตัว ก็ต้องมีตัว N ด้วยตัว P ก็ต้องมีนะแต่ตัว K เราก็จะเอาตัว K ตัวท้ายสูงนิดนึงตรงนั้นฮะแล้วก็ธาตุธาตุหลักเรามีแล้วธาตุรองเราก็จะมีตัวในแร่ ในแร่ภูเขาไฟเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะแล้วก็ในมูลวัวเนี่ยมันก็มีธาตุรองอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยเราก็เติมไปแล้วอย่างที่ผมบอกว่าเรามีครบหมดแล้วฮะถ้าเราเข้าใจหลักการก็มีแค่นี้แต่เราไม่รู้ว่ามีมากน้อยแค่ไรแต่ แต่คนทำงานของเขาเนี่ยเขาก็จะ ป้อนอาหารในต้นพืชเองเพราะจุลินทรีย์เนี่ยเขาก็จะย่อยพวกเนี้ย แล้วก็เติมธาตุอาหารที่เราไม่มีก็คือธาตุหลักที่เราไม่มีเนี่ยที่ขาดหายไปเนี่ยเขาก็จะ เราเราทำไปเราทำเติมไปในตัวปุ๋ยเนี่ยก็แค่อย่างที่บอกห้าขีดรวมๆแล้วห้าขีดทั้งหมดนะฮะ เราก็เติมเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นธาตุหลักที่ครบแล้วธาตุรองก็คือได้จาก มูลวัว แล้วก็ตัวแร่ภูเขาไฟเนี่ยคือครบแล้วแล้วตัวแร่เนี่ยมันก็จะตึงธาตุอาหารด้วยฮะตรงนี้ส่วนหนึ่ง มันก็ทำให้เราใช้ปุ๋ยแบบเนี้ยหรือว่าใช้มูลวัวที่เราหมักเนี่ยแล้วเอาไปใส่ทุเรียนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลอย่างที่ผมทำ ลงไปใน ในคลิปตลอดฮะก็ต้องย้อนดูในในช่องผมผมจะทำตั้งแต่ บำรุงเนี่ยผมใช้เวลาปีฝ่าแล้วนะเอาง่ายๆจริงๆแล้วคือถ้ารวม ถึงตอนนี้ก็คือปีละปีเกือบหนึ่งเดือนแล้วเราก็เห็นผลอะไรหลายอย่างตั้งแต่บำรุงมาจนกระทั่งเตรียมเอาดอกเอาผลผลิตแล้วก็คือตอนนี้หางแย้เริ่มไหม้เริ่มขึ้นลูกแล้วฮะแล้วผมก็ไม่ได้ฝาดโคนไม่ได้อะไรก็ทำสภาพแบบนี้เลยคือไม่ได้ให้โคนแห้ง แล้วใบอ่อนก็แตกฮะทุเรียนก็มีดอกมีอะไรปกติตรงนั้นแต่เราก็เติมอาหารตรงนี้ถามว่ามีรูร่วงไหมมีแต่ก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าดอกเขาออกเยอะเราไม่ได้ไว้หมดขนาดนั้นอ่า แต่ว่าเราก็จะมีตัวสูตรน้ำตัวนี้เดี๋ยวผมทำอีกทีนึง สูตรน้ำตัวเติมอากาศตัวเนี้ยเพื่อที่จะช่วย เสริมพ่นไปทางใบในช่วงที่ วิกฤตเราอาจจะใช้บ่อยนิดนึงพ่นประมาณสักสองสองสามครั้งติดก็ได้ฮะช่วงที่ที่ดอกหางแย้เนี่ยกำลังจะ ขึ้นลูกแล้วก็มีการสลัดเนี่ยพ่นช่วยได้นะผมลองแล้วก็คือพ่นได้ตั้งแต่ เช้ากลางวันเย็นคืนเมื่อคืนผมพ่นกลางคืนเหมือนกันฮะผมก็พ่น สะสมไปเพราะจุลินทรีย์ส่วนใหญ่จะทำงานตอนตอนที่ แสงไม่ค่อยมีหรือว่า แดดไม่แรงเนี่ยฮะจริงๆเราพ่นได้หมดทั้งเช้าเย็น แล้วก็ช่วงกลางคืนได้ผมก็ใช้กลางคืนเอาตรงนั้นเพราะว่ามันก็เป็นแนวทางที่ ผมทำเองแล้วก็ มั่นใจก็เลยออกมาแนะนำตรงนี้ส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นสูตรแห้งที่สามารถจะ ทำแล้วเราเอามาใช้ได้ภายในเจ็ดวันมันไม่จำเป็นต้องเป็น ทุเรียนอย่างเดียวนะพืชอื่นได้หมดนะฮะตรงนี้เราก็ปรับเอาปรับสูตรเอาตามแนวทางของเราก็คือเหมือนเราเราทำสูตร สูตรอาหารพืช ปรุงเองได้แล้วก็ไปใช้ในภาวะที่ ต้นพืชต้องการในแต่ละช่วงได้เพราะฉะนั้นก็เราก็ลองปรับดูฮะผมก็พยายามให้แนวทางแล้วแล้วก็ทำเองเนี่ยคือแบบเนี้ยคือมันประหยัดได้จริงตรงเนี้ยส่วนหนึ่งต้นทุนเราต้องหามาให้ได้ถูกที่สุดตัวไหนเราทำเองได้เราก็ทำตัวน้ำหมักเอ่อตัวน้ำหมักอเมทิสอ่ะ ถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็คือสั่งทำผมได้หรือว่าทำทำไม่ได้ไม่มีเวลาทำเพราะผมมีสอนทำอยู่ในช่อง YouTube แล้วแล้วตัวแรกเนี่ยสามารถจะสั่งทำผมได้ตรงนี้ส่วนหนึ่งอ่างั้นก็ลองดูนะฮะถ้ามีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้สอบถามกันได้ผมทำแล้วเอ่อมันเห็นผลยังไงหรือมาแลกเปลี่ยนกันทำตรงนู้นมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นปรับตรงนู้นลดปรับตรงนี้เพิ่มอะไรเงี้ยมาคุยแลกเปลี่ยนกันได้เพราะว่า เป็นการเรียนรู้ด้วยในส่วนหนึ่งในในการทำแบบเนี้ยมันไม่มีใครออกมาบอกฮะส่วนหนึ่งเพราะว่ามันทำแค่นี้แล้วมันใช้ได้แค่นั้นเองแล้วภายในเจ็ดวันเองไม่ต้องไปหมักแบบปุ๋ย อินทรีย์แบบสมัยก่อนเป็นเดือนๆตรงนั้นฮะสามารถจะใช้ได้เพราะว่าผมใช้กับทุเรียนแล้วมาตอบโจทย์แล้วอย่างช่วงเชื้อราเนี่ยตัวน้ำเอาอยู่เลยตัวน้ำแต่ใช้บ่อยหน่อยมีเทคนิคการใช้นิดหน่อยแค่นั้นเองอ่าตรงนี้ก็ยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำตัว สูตรแห้งน้ำหมักสูตรแห้งแบบอ่าเร่งด่วนเจ็ดวัน ก็คือเป็นสูตรเจ็ดวันอยู่แล้วแหละมันก็ใช้ได้เลยตรงนี้ฮะก็แล้วแต่การปรับสูตรของเราฮะว่าเราจะปรับแบบไหนอ่าให้ต้นพืชในช่วงไหนแค่นั้นเองก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ